ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ลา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 
อุ้ย โอ้ยเดี๋ยว
อะไรจ๊ะ
เจ๊เป็นไรคะเนี่ย
เอ้าเจ๊มาซื้อผ้าเบรกเจ๊ก็ต้องเบรกสิ
โอ้โหเบรกสลานสะเทือนเลยค่ะ ว่าแต่จะรับเกรดไหนดีคะ
โอ้ยเจ๊เอาผ้าเบรกเกรดที่ดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ได้เลยค่ะ
เอาเดี๋ยวเอาแบบว่าเสียงเงียบไร้เสียงรบกวนด้วยนะ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าผ้าเบรก Bendix ของเราไร้เสียงรบกวนอยู่แล้ว
ดีเลยจัดมาเลยจ้าเจ๊จะได้มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
ได้เลยค่ะ โอ้ยเจ๊เนี่ยรู้มากนะคะ
รู้จริง
รู้จริงค่ะบอกเลยว่าติดใจแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้ผ้าเบรก
หลอกด่าตลอดเลย
Bendix ของเราเนี่ยนะคะปรับสูตรใหม่ค่ะเจ๊
เหรอ
เงียบขึ้นเบรกดีขึ้นแถมประสิทธิภาพเนี่ยดีกว่าเดิมค่ะ
ใจเย็นหล่อนนี่ซนจริงๆเลยนะจะใส่ถุงให้เจ๊เลยเจ๊เอาเฮ้ยชอบเลิศมากเลยป้าเบรก
เสียงเบรกดิ ได้เลยค่ะ จ้า
Bendix เนี่ย
ได้ค่ะเจ๊ หาที่ดีๆเลย
เอามา
ได้เลย
อุ้ยเจ๊จ๋าอุ้ยตายแล้วอุ้ยเจ๊
อย่าอยู่ห่างๆแบบห่วงๆดีกว่าจ้าอย่ามาแตะต้องเนื้อตัวกันดีกว่าจ้า
แต่ไม่ได้เหรอเจ๊
อันตรายช่วงนี้
อุ้ยเจ๊เจ๊นี่ท้องหรือเปล่าเนี่ย
เอาก็ท้องสิคะ
ท้องเหรอแล้วทำไมเด็กมันเหมือนอยู่แนวขวางอย่างเงี้ยเจ๊
อ๋อสงสัยจะฝึกเล่นยิมนาสติกอยู่มั้ง
เหรอแต่ว่า ดูท้องไม่ค่อยโตเลยนะท้องแรกหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่5 เดือนแล้วท้องแรกจ้า
อ๋อท้องแรกเหรอ
จ้า
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> ลุงแอน
จ้าอยากจะบ้าเหรอเจ๊แอนสิท้องอยู่เห็นไหม
หยอกเล่น
ไม่หยอกอะไรเนี่ยคนกำลังท้องกำลังไส้
ไม่เอาใจเย็นคนท้องก็ห้ามโมโห
โอ
จ้า
เจ๊
้ยท้องผู้ดีใจจังเลยที่ไม่เจอกันนะเนาะนานแล้วเนี่ย
จ้า
นี่ท้องแล้วกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
5 เดือนจ้า
5 เดือนโอ้โหดีจังเลยต่อไปนี้เจ้ากบกับเจ้าเขียดเนี่ยจะได้มีน้องสักทีเนาะ
เดี๋ยว เจ้ากบกับเจ้าเขียดจะได้มีน้องเอาแล้วไหนบอกเจ๊บอกท้องแรกไง
โอ้ อันนี้ท้องแรกกับผัวคนที่3จ้า เจ้ากบน่ะท้องแรกกับผัวคนที่1เจ้าเขียดท้องแรกกับผัวคนที่2จ้า
เจ๊นี่ผัวเยอะเนาะ
จะอุ้ยตายแล้วทำไมพูดอย่างนั้นปากเสียตบปากตัวเองเลยนะ
เจ๊มีเคล็ดลับอะไรอ่ะหนูก็อยากท้องบ้างอ่ะ
อ้าวก็ท้องอยู่ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ฮะอันนี้มันพุง
อ้าวก็ไม่ต้องเล่นกันนะสิ มุกนี้หายเลยอ่ะ
แล้วไม่เล่นเหรอไปพูดกับใครมาอย่างงี้
ไปพุงกับใครมาจะบ้าเหรอมุกมันไม่ใช่อย่างนั้น